สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันช่วงเที่ยงช่วงบ่าย อีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้มาอัปเดต เดี๋ยวมาอัปเดตก่อนว่ามีรุ่นไหนเข้าใหม่บ้างนะคะ มีสินค้าเข้าใหม่หลายชุดเลยวันนี้ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีคุณพี่บุญเรือง สวัสดีค่ะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะ ลูกค้าค่ะ อยู่จังหวัดปทุมธานี ถนนเส้นเรียบคลองเปรมประชากรจ้ะนะฝั่งตรงข้ามจะเป็น โอ้ยรถปูน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นคลองนะคลองเปรมประชากร พี่ๆสนใจมาเส้นทางมาไม่ถูกก็ ขอ ลิงก์ location หาหน้าเพจอาจจะไม่เจอลูกค้านะคะ หาหน้าเพจอาจจะไม่เจอขอ location หน่อยครับนะคะ ขอ location หน่อยค่ะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ทาง inbox ข้อความหรือจะเป็น add ไลน์ค่ะ add ไลน์ร้านก็ได้ @tj55 นะคะ at ข้างหน้า tj55 สั้นๆ ง่ายๆ ค่ะ ลูกค้าคะ วันนี้มีอะไรเข้าใหม่ เมื่อเช้านั้นก็มาอีกแล้วเนาะรอบหนึ่งมาเจอกันบ่อยๆนะคะ วันหนึ่งเจอกัน3รอบก็ได้ ถ้าเกิดมีของเข้าใหม่เนาะลูกค้าจะได้อัปเดตพร้อมทั้งแจ้งราคาค่ะรีโว Dunlop เช่นเคยรีโว Dunlop 14,500 บาท E0 15,000 บาทนะคะ GR Sport นะ ตัวนี้เป็นยางคู่ตัวจ้ะพี่จ๋านะคะ ยางคู่ตัวที่เรา แกะยาง 215 55 R17 ขายนั่นเองลูกค้าค่ะ215 55 R17 ยาง4เส้น 14,000 บาท 14,000 บาท บริการติดตั้งใส่ทวงให้เรียบร้อยทวงให้4ล้อเปลี่ยนจบลมให้ใหม่ลมไนโตรเจน รับประกันยาง2ปีนะคะ พื้นฐานของการใส่ยางเลย ก็คือฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ สำหรับรถเก๋งขอบ 17 นะ Civic Camry Accord ว่ากันไปเนาะ HR BRV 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 ค่ะนะคะ215 55 17 แม็กแต่งก็ดี เป็นทางเลือกเผื่อพี่ๆสนใจนะคะ ยางเป็นยางถอดศูนย์ยางป้ายแดงเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ยางรุ่นนี้จะติดมากับล้อ GR Sport ขอบ 17 ลูกค้าคะแล้วเราก็จะเอาแม็กนะคะ ไปบวกกับยาง 225 70 R17 ใส่กับรถกระบะวีโก้รีโวตัวเตี้ยนะคะใส่แล้วรถดูสูงขึ้นทันที2นิ้วนี่จริงหรือเปล่านะคะจริงจ้ะลูกค้าคะนะใส่แล้วมันสูงขึ้นทันทีว่ามันเป็นขอบ 17 เนาะรีโวตัวเตี้ยนะคะ มันทำมาแค่ขอบ 15 16 นะคะ ทีนี้เราก็ไปเอาอะแดปนะเอา ยางนะคะของกระบะใส่แล้วมันจะติดไหมเลี้ยวได้สุดเลยเลี้ยวได้สุดไม่ติดไม่ล้นไม่ยื่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปโหลดมาก็เอาใส่ไม่ได้ ก็ต้องใส่เป็นยางคู่ตัวแบบนี้เพราะว่ามีลูกค้าถามเหมือนกันเนาะพี่เขาใส่ล้อแต่งมานะคะใส่ล้อแต่งมาไปโหลดมาถ้าเกิดว่าใส่กับยางที่น้องว่าเนี่ยสูงขึ้น2นิ้วเนี่ยไม่ได้ติดพี่ๆก็ต้องใช้เป็นยางคู่ตัวนะคะตัวนี้ยางคู่ตัวน้องแจ้งราคาหรือยังอยู่ที่ 17,500 บาทเอาของเก่าของเดิมมา turn เป็นส่วนลดได้จ้ะหรือเป็นรุ่น standard มี standard ก็เป็นตัวนี้ค่ะ 14,500 สำหรับกระบะรีโววีโก้ตัวเตี้ยนะคะสวิฟมีเข้ามาอีก1ชุดค่ะซูซูกิสวิฟชุดละเท่าไหร่เอ่ยชุดละ 15,000 บาทลูกค้ามานะคะ Ford Ranger Ford Ranger